เวลาพิจารณา สังขาร อนิจจาวัฏสังขาราอย่างที่เราได้ สวดเมื่อกี้นี้ สุดท้ายก็จะบอกว่าเตสังวุปสโมสุขโข ความสงบระงับแห่งสังขาร บางทีเราก็แปล ให้ง่ายขึ้นก็คือว่าการปล่อยวาง เพราะว่าที่สงบไม่ได้ก็เพราะว่ายังไปยึดเอาไว้ ปล่อยวาง อย่างเวลา คนเฒ่าคนแก่ได้ข่าวร้ายว่ามีคนตาย เราจะอุทานขึ้นมาว่าอนิจจา อนิจจา อนิจจา อนิจจานี่ก็ จะว่าไปก็ มาจาก บทสวดเมื่อกี้นี้ อนิจจาวัฏสังขาราคือมันสรุปว่า เป็นอย่างนี้เองให้ปล่อยวาง เมื่อปล่อยวางแล้วก็ไม่ทุกข์ไม่เศร้าไม่เสียใจ เพราะยอมรับความจริงได้ แต่ว่าเราสังเกตบ้างหรือเปล่าในบทสวด ปัจฉิมโอวาท ก็พูดเรื่องความ ไม่เที่ยงของสังขารเหมือนกันวยธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา แต่ว่าแทนที่จะบอกว่าให้ปล่อยวางก็จะบอกว่า ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด พูดเรื่องเดียวกันนะพระเจ้าตรัสเรื่องเดียวกันคือเรื่องความเสื่อมของสังขาร แต่ว่าในที่หนึ่งก็ บอกว่าปล่อยวาง แต่ว่าในอีกที่หนึ่งคือในปัจฉิมโอวาทก็บอกว่า ต้องทำความไม่ประมาท อันนี้ก็ดูต่างกันนะแต่ว่าก็ไม่ได้ขัดแย้งกันที่จริงก็เป็นการเสริมกันเพราะว่า เหตุการณ์บางอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องยอมรับความจริง จะไปยึดไปอยากให้มันเป็นอย่างใจหรือเป็นอย่างอดีต นั้นไม่ได้ก็ต้องยอมรับความจริง นั้นก็ปล่อยวางอนิจจา แต่ว่า ถ้ามันยังไม่เกิดขึ้น เรารู้อยู่ว่ามันจะต้องเกิดขึ้นในวันข้างหน้าเช่นความแก่ความเจ็บความตาย เพราะนั้นก็ต้อง ไม่ประมาทเอาไว้ ไม่ประมาทหมายความว่าต้องลงไม้ลงมือ ที่จะป้องกัน ในส่วนที่เกี่ยวกับ เรื่องนอกตัวและป้องกันในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องในตัวคือเรื่องจิตเรื่องใจ เรื่องนอกตัวก็อย่างเช่น เราจะ สร้างตึกจะสร้างอาคารก็ต้อง ไม่ประมาทเรื่องอุบัติเหตุเรื่องโจรเรื่องขโมยก็ต้องเตรียมป้องกันเอาไว้ อะไรที่ จะป้องกันได้เช่นการเตรียมป้องกันไฟ เตรียมป้องกันอุบัติเหตุเตรียมป้องกันคนจะขโมยก็นี่ก็ต้อง จัดการซื้อกุญแจอะไรมาหรือว่าเตรียมเครื่องมือดับเพลิง หรืออย่างขับรถก็ต้องมีประกันอันนี้ก็เป็นวิธี ป้องกันเพราะไม่ประมาท หรือว่า ร่างกายเราแม้ว่าจะแข็งแรงตอนนี้แต่ว่า อย่าประมาท โรคภัยอาจจะเบียดเบียนเมื่อไหร่ก็ได้ก็เตรียมตัวเอาไว้ การดูแลรักษาสุขภาพให้ดีออกกำลังกาย ในส่วนเรื่องจิตใจก็ต้องเตรียมใจไว้ด้วย เตรียมใจไม่ใช่เตรียมปล่อยวางอย่างเดียวแต่ว่าเตรียมให้เกิดปัญญารู้เข้าใจความจริงของชีวิต เตรียมจิตเตรียมใจว่าเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วไม่ตื่นตกใจ ยอมรับความเจ็บความปวดได้ มีสติ ไม่ปล่อยให้ความปวดความเจ็บเข้ามาคุกคามจิตใจอันนี้ก็ต้องอาศัยการฝึก จะอยู่เฉยๆไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วมัน ก็เสร็จแน่นะต้องฝึกนะต้องลงมือฝึกต้องใช้ความเพียร นะจะงอมืองอเท้าไม่ได้อยู่เฉยๆไม่ได้ งั้นเนี่ย มันต้องทำสองอย่าง ก็คือทำจิตแล้วก็ทำกิจนะทำจิตก็คือทำใจ นะฝึกจิตฝึกใจไว้กับทำกิจทำกิจก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับหน้าที่การงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เป็นเรื่องนอกตัว เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับผู้อื่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับทรัพย์สมบัติต่างๆ ต้องทำสองอย่างทำจิตก็ปล่อยวาง แต่ทำกิจนี่มันต้องเตรียมการป้องกันเอาไว้ แม้แต่ทำจิตก็ต้องป้องกันเหมือนกัน จะเป็นนึกว่าพระพุทธเจ้าสอนให้ทำจิตทำใจอย่างเดียว ทำกิจก็ต้องทำด้วย อย่างที่เคยพูดไว้แล้ว หลังคารั่วก็ต้องซ่อมนะนี่เป็นเรื่องการทำกิจ เรื่องการ เข้าใจ นะการฝึกจิต ให้เกิดปัญญาและเกิดความเข้าใจความจริงของชีวิต มันต้องอาศัยการฝึกฝน และนี่แหละก็ทำให้เรา มาเจริญสติมาทำกรรมฐานกัน เราไม่ได้มา ทำกรรมฐานเพื่อให้ใจนี้เกิดความสงบเท่านั้น สงบ เวลาอยู่วัด อันนี้มันสงบชั่วคราว มันอาศัยสิ่งแวดล้อม มาช่วยทำให้ใจสงบ ไม่มีใครมาวุ่นวายกับเรา ไม่มีงานการที่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย และนี่ก็สงบได้ แต่เราคงจะไม่ได้อยู่ในวัดตลอดชีวิตก็ต้องออกไปข้างนอก ต้องกลับไปบ้านกลับไปเรือน หรือแม้แต่อยู่วัดก็ต้องออกไปเกี่ยวข้องกับผู้คน แต่สมัยนี้ไม่ต้องออกไปหรอก ไอ้ความวุ่นวายจากข้างนอกก็เข้ามาที่วัดแล้วเดี๋ยวนี้ เสียงดัง งานมหรสพ บางทีก็มีเสียงเครื่องยนต์บางทีก็มีคนเข้ามา ก่อความวุ่นวายในวัดหรือไม่ก็ หาเรื่องมาปรึกษา ขอความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นจะอาศัยความสงบจากสิ่งแวดล้อมนี้ไม่ได้ มันเป็นความสงบชั่วคราว เราต้องอาศัย ความสงบที่เกิดจากใจ เกิดจากใจที่มีเครื่องคุ้มกัน ธรรมที่มีอุปการะมากมีสองอย่างคือสติและสัมปชัญญะ ถ้าเรามีสติแล้วก็สัมปชัญญะ คือความระลึกได้ และความรู้ตัว แม้จะมีเรื่องกระทบจากข้างนอกเข้ามามันก็เข้าถึงใจไม่ได้ หูได้ยินเสียงเสียงดัง นะแต่ถ้าใจมีสติ มันก็ไม่ทุกข์ ความดังมันก็ไม่ดังมาถึงใจ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีสติกันมันไม่ได้ดังแค่หูมันดังมาถึงใจ เวลาเจ็บมันไม่ได้เจ็บแค่กายมันเจ็บเข้ามาถึงใจ ไม่ใช่กายป่วยอย่างเดียวใจก็ป่วยด้วยคนส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น เวลาร้อนมันไม่ใช่แค่ร้อนแค่กายมันร้อนเข้าไปถึงใจ อันนี้เพราะไม่มีสติและสัมปชัญญะ เป็นเครื่องคุ้มกัน พระพุทธเจ้าก็เลยเปรียบเหมือนกับว่าคนทั่วไปนี่ก็เหมือนกับเวลาประสบทุกขเวทนา ก็เหมือนกับ เจอธนูเข้าไปสองดอกธนูดอกแรกนี่ มันทุกข์ทางกาย ธนูดอกที่สองนี่ทุกข์ทางใจ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าจะหวังความสงบ จากสิ่งแวดล้อมมันไม่พอ เพราะว่าความสงบจากสิ่งแวดล้อมมันไม่เที่ยง ยิ่งต้องออกไปข้างนอกไปพบปะผู้คนไปเจอสิ่งที่มากระทบ สิ่งต่างๆไม่เป็นไปตามใจไม่ว่าจะเป็นดินฟ้าอากาศไม่ว่าจะเป็น มลภาวะรถติด คนที่มาเกี่ยวข้องกับเรา รวมทั้งใจเราเองก็ไม่เป็นไปตามอย่างที่ปรารถนา เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้อง มีสติสัมปชัญญะ นะคอยเป็นเครื่องคุ้มกัน